ได้เลยว่า
เออ
วิ่งหนี
นักเลงเลย
นักเลงอยู่เลยเฮ้ย
เอา โอ้ย เออปวด เนี่ยกันยังไงท่านดาราเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้
อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
โอ้ แย่งวะ โอ้
ดู
เที่ยวกันเฮ้ยเฮ้ยเอามา
จะพาช้างน้อยเที่ยวนะคะวันนี้
มา
จะไปเที่ยวทางไหนวันนี้
เดินใกล้ๆบ้านก่อนครับวันนี้
ไม่พาไปหาสาวเหรอ
ไปใกล้ๆก่อน เอา จะได้ไปไงวะนี่ มา นิ่ง
คุณเอา เข้าไป เอาเข้าไปเออ
โอ้ย โอ้ย เอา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  เอา ไปก่อน ก่อน คึกมากเลย
เอากินมันแก้วก่อนมิ่ง
โอ้ย
มิ่ง
เดี๋ยว
ครับก่อน
เอา
ครับก่อนเร็ว
เอา
เอามึงสิอยู่บ่
เอา ใจเย็นคึกมากเลย
เดี๋ยวก็โดนแม่
เอา เอา
เฝ้าเนาะผมเฝ้า ผมเฝ้าแม่ผมเฝ้า
เอา เอา
ว้าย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 แม่นหยังล่ะ ว้ายสิย่างมาหยังทางนี้
เอา เอาเขาไป มาพี่พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ตัวหน้านี่คือคักวะ เอาเก็บ เอาเดี๋ยว เฮ้ย เอามึงทำดิกูก็ไม่กินปากถอย
ว้า ก็ว่าวันเป็นอันนี้ก็ยังสิไปโอ้ย
ถอย ถอย
สร้างหน่อยตำต้นไม้
เอา ไป เก็บ ไป เก็บ เอ้ย มาทีเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ค่ะ งานซา ไปเร็วๆ เอาเรื่องใจ เดี๋ยวขึ้นมาไป คิดมากหน่อย
เพิ่นน่ะ <laughs> ขาแม่เพิ่นไหม หมาหมาเชะ
นี่แบบสบาย เอา นี่เป็นพี่ต้องเพชรแล้วเร็ว พี่ต้องเพชรมาเราไปเที่ยว
พี่ท้องเพชรนอนบ่
หลับเลย
พี่ท้องเพชรไปเที่ยวน้ำ น้องมิ่งบ่พี่ท้องเพชร พี่ท้องเพชรกลับแล้ว
เฮ้ย เย็น อ๊อฟ หน้าเต็มปากเลยเห็นไหมพี่
โอ้
โอ้โหนี่เดือดออก
แสง ภาพแบบชัดแจ๋วเลย
เป็นสัญญาณ
ภาพชัดแจ๋ว
คุณเยอะอยู่ข้าง
สัญญาณอิหยังบ่ได้ไลฟ์สด
สามแยกใช่ไหมไปเถอะ คุณเอาเลยสามแยกนี่สุดต๊อป
ครับเคครับเคครับ
ไป บ๊ายบาย
เฮ้ย
ไป
บ๊ายบายมิ่งบ๊ายบาย
ยังหมอทางเลย คุณ ย่างตามเจ้าเด่น
<laughs>
เด่นไปทั้งที่เออ หมอตั้งอยู่ ไปเลยจับไปก่อนเลย อู้มีทำอย่าง ไป
โอ้คือฝ่าวใช่ปะคือซ่องฝ่าวใช่ปะอะไรไหม อะไรคือซ่องฝ่าวใช่อะไร
ว่าใครวะ ผ้าแม่เรียนเลย เบิ่งหางขี่ตลอดเวลายัง มา พี่ ดู ยอดเลยเวลาวิ่ง
หยุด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 
โอ้
โอ้ยโย
เบาเบาอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมแห้งมาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ผู้ใด
เฮ้ย
จุดควันอะไรเนี่ย
เฮ้ย เบาแห้งมา
นี่สิว่านั่งไปเจี๊ยบเหรอ ไปเจี๊ยบสิว่าทางนี้ก็สิย่างว่าทางผีเอา
พี่ เฮ้ย
เอา
เย็น
เดี๋ยว
เอาพี่
เอา
เย็น เย็น
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย ย่างตามจ้องเนาะ
ขี่ดื้อ
ได้ยังเนี่ย โอ้กินเต้าเนี่ย
อย่าแล่นอย่าแล่นวิ่งโอ้ย
เอา ไปขอยัง
พุ่นน่ะ
มาดิละ เอาเอ้ย
เห็นคนหนึ่งไปไหนเลยว่ะ
โอ้
วิ่งนี่
นักเลงเลย
นักเลงอยู่เลยเฮ้ย
เอา โอ้ย ใจเย็นมิ่งอุ้ย คึกมากเลยลมหนาว เจอลมหนาวทึกเลย
โอ้ยจะเหนื่อย
ไป
ทำไมวิ่งวิ่งเร็วจังเลยนี่
เย็นอุ้ย
รถมาทางพี่มิ่ง
แล่นของใจของหัวอยู่ เอ้าอุ้ย ยิง ตายไปได้ยังนี่
ผมเปล่าเนาะ
เอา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 
โอ้ยเปล่าแห้งเอา
เอา พูดได้เลย
เออ
ไปอยู่เดี๋ยว
โอ้ยเปล่าให้คุณแม่กินยาก่อนมิ่ง เอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ยไม่อยากเปล่าเลยว่ะปุ่นอ่ะอุ้ย
ใจเย็นหลุย
ขี้ดื้อน้อย
โอ้
มิ่งขี้ดื้อ ขี้ดื้อวะนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ผมมาดื้อดอกไม่เจี๊ยบ
คุณน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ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 
เอา
โอ้ยสิมาเรียนหาข่อยเห็นอย่างแบบที่นี่
เอา
อุ้ย
เฮ้ย เอาเอา เอา โอ้ยยังอีก
ขี้ดื้อหน่อยนี่
คือแห้งว่ะ คือแต่เสาได้มั้ยเอา ไป เออปวด เนี่ยกันยังให้ท่านดาราเนี่ย แม่บอกแม่เติมพลังก่อนเบิดแม่ง ดึงเสียมิ่งไปก็ยังสิบ่อยู่เนาะ เว้ย เว้ย คักขนาด ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพ
อุ้ยบ่เห็นหน้าเด้อเด้อ
บิน
พึ่งเด้อ
เป็น ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามาสวนสุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมลากันนะครับ สวัสดีครับ เอาบิน มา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 